สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะธาตุไฟนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุไฟประจำวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคมเนาะนะคะ ความรักชาวธาตุไฟ ดูได้ทั้งแบบไทยแบบตะวันตกนะ เอาที่คุณยึดเป็นหลักเลยนะคะ เนาะแล้วก็พลังงานอาจสลับไวเวอร์ซ่าได้ระหว่างคุณและเขาด้วยนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ จะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ ขอพลังงานของชาวธาตุไฟและใครคนนั้นของชาวธาตุไฟหน่อยนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟ ความรักของชาวธาตุไฟที่ผ่านมาหรือตอนนี้นะคะ กับใครคนนั้นหน่อยค่ะ Judgment นะคะ Judgment การรื้อฟื้น การปลดปล่อยนะคะ การรื้อฟื้น การปลดปล่อย รอการปลดปล่อยหรือการตื่นรู้เนาะนะคะ การปลดปล่อยจากความเหนื่อย จากความที่พยายามจนเหนื่อย Victory ชัยชนะนะคะ สองดาบ Hangman บางคนไม่คุยกัน บางคนรอนานเนี่ยมันจะไป เริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้นไหม หรือมีการติดต่อนะคะ เข้ามา สี่ไม้เท้าข่าวดีจะมีการคุยกัน มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเนาะนะคะ การห่วงแหน การรักษา การพยายามพิชิตใจ ความเป็นที่รักที่ปรารถนาคนที่ เป็นที่ต้องการเนาะนะคะ ความกังวล ความคิดถึง ความรัก นี่ไง มอบความรู้สึกดีๆ ฝันที่อยากให้เป็นจริง ความปรารถนา ความสมหวัง ฝันที่อยากให้เป็นจริงคือการหวนกลับมา <laughs> นะคะ การกลับมาคืนดีกันนั่นเอง การรื้อฟื้น รอการรื้อฟื้นนะคะ การคืนดี อาจจะมีความพยายามพิชิตใจแล้ว พยายามเอาชนะใจกันอยู่นะคะนะที่ผ่านมาหรือว่าตอนนี้กำลัง พยายามเอา เขาอาจจะเคยพยายามพิชิตใจคุณแล้ว หรือตอนนี้กำลังพยายามอยู่นะ จากที่ไม่คุยกัน จากที่อดทนอึดอัดกันมาเนี่ยนะ จะเริ่มมีการติดต่อสื่อสาร มีการคุยกันเกิดขึ้นนะ ได้รับข่าวดีนะนะคะ ปกป้องรักษานะ แต่มันยังมีความกังวลว่า เอ๊ะ เราจะ ความกังวลในระยะห่างเนี่ยแหละนะ เขาไปมีคนใหม่แล้วหรือเปล่านะ เรา รอเขาเนี่ยมันเป็นการรอที่แบบมีความหวังไหมเนาะนะคะ เรารออะไร เรารักและรออะไร ด้วยความรักนั่นแหละถึงได้รออยู่และปรารถนาที่ว่าจะหันหน้ากลับมาคุยกัน จะกลับมารักกันเหมือนเดิมอะไรแบบนั้นนะคะ โอ้อาจจะ judgment เนี่ยนะ อาจจะเป็นการรื้อฟื้นจากอะไรเดิมๆ สิ่งที่มันตายไปแล้วให้ตื่นขึ้นมานะคะ ให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา ด้วยความ พยายามนะคะ ด้วยความพยายามหนักมากๆ แต่ victory เข้ามาก็ นะ ชัยชนะนะคะ บางคนอาจจะสมหวังแล้วนะเนี่ยไพ่ฝันเป็นจริงได้กลับมาคุยกันกลับมามองกันแล้วเนาะนะคะ ในบางคน แต่บางคนกำลังอยู่ในขั้นตอนพยายามอยู่ก็ได้นะคะ ทุกอย่างเริ่มเหมือนเดิม แต่ตอนนี้คุณเหมือนจะมีเสน่ห์เนาะนะคะ มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ อาจจะมีเรื่องกังวล เพราะว่าตัวคุณนั้นอาจจะมีใครเข้ามาให้รู้สึกดี แล้วแต่ว่าคุณก็ยังเนี่ยสองดาบอะ เนี่ยอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาทำให้รู้สึกดีชอบ แต่สิ่งที่มันกังวลเพราะว่าคุณมีคนที่คุณอดทนและรักรออยู่ในใจอะนะ ว่าเมื่อไหร่เขาจะมา take action หรืออะไรก็ได้ เขาจะกลับมา ประมาณนั้นนะคะ ใครสักคนหนึ่ง ธาตุไฟรอคนเก่ากลับมา แต่ว่ากำลังเจอกับรักครั้งใหม่ที่ ก็รู้สึกดีชอบนะคะ ชอบถูกชะตาตั้งแต่แรกเจอ แบบนั้นเลยนะคะ หวงตัวเองมาตลอดนะ โฟกัสเรื่องงานนะ แต่ช่วงนี้เสน่ห์นะ จักรวาลเล่นตลกนะคะ นะ กับมีเสน่ห์ชวนฝันน่าหลงไหลนะคะเป็นที่ปรารถนา นั่นเอง เอาแหละนะคะ ทำยังไง ประคับประคองไว้สองอย่าง หรือว่าประคับประคองความรู้สึกที่มีกับคนเดิมไว้อยู่ หรืออะไร นั่นเอง นี่คือพลังงานของชาวธาตุไฟนะ และกับใครคนนั้นของคุณ คือมันเป็นการที่ รอ judgment นี่แหละนะคะ นะ judgment การรื้อฟื้นการ ฟื้นคืนนะคะสิ่งที่มัน ตายไปแล้ว นะคะ หรือถ้าไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยสองดาบนี่อาจจะเป็นการที่ ลังเลนะคะเคยลังเลเพราะว่าอาจจะรอนานนะคะแต่อยู่ๆเขาก็ติดต่อเข้ามากลับเข้ามานะได้รับข่าวดีอะไรแบบนั้นนะกลับมาเริ่มต้นเริ่มคุยกันใหม่ก็ได้นะคะ มาดูงั้นความรักนะในเดือน มีนานะคะ1ถึงไม่ใช่16ถึง31มีนาคมนี้ของชาวธาตุไฟจะเป็นยังไงคนที่คุณคบด้วยก็อาจจะเป็นธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะนะคะ เขาดูพลังงานความรักความสัมพันธ์นะในเดือนมีนาคมปลายเดือนมีนาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของ คนวันพุธคนวันพฤหัสก็เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของชาว ธาตุไฟคะ Six of Cups คือการคืนดีนะคะอะไรเรื่องราวเดิมๆได้หวนกลับคืนมานะคะความรู้สึกเดิมๆหวนกลับมา นี่ไง Temperance เนี่ยปรับความเข้าใจกันนะ มีโอกาสที่จะได้คืนดีกันเพราะว่ามันมี เรื่องของการกลับมาอยู่นะคะ Seven of Swords อะไรที่เคยทำผิดพลาดเนี่ยเหมือนจะให้อภัยกันเนาะนะคะ ปรับความเข้าใจกัน เรื่องที่โกหกเรื่องที่ผิดพลาดเนี่ยยอมนะคะยอมทุกสิ่งทุกอย่างชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ช่วงนี้น่าจะเป็นนาทีทองของคุณนะคะเหมือนเขาจะเข้าหาเหมือนเขาจะพยายามเหมือนเขาจะตื้อเหมือนเขาจะยอม ทุกอย่างเลยนะคะ นะ ก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังตัดไม่ขาดนะคะ รีบเคลียร์แหละรีบเคลียร์แหละนะคะ นี่ไงกลับมาจริงๆนะคะ วนเวียน เดทอะไรคะ ไม่ยอมจบ ไม่ยอมจบไม่ยอมเลิกลา โอ้เพราะว่าช่วงนี้ไงไพ่ใบเดิมออกมานะธาตุไฟคุณมีเสน่ห์ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ โดดเด่นนะคะ เสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากๆและเซนส์ของคุณก็แรงด้วยนะช่วงนี้นะคะ มันเหมือนเจอคนที่แบบโอ้โหเก่งมีความสามารถตรงสเปคทุกอย่างอะ นะคะหวงไงทีเนี้ยนะเห็นปะสี่ไม้เท้าเอ้ยสี่เหรียญเนี่ยหึงหวงนะคะ กลัวละสิกลัวว่าเนี่ยกังวลว่าคุณจะเจอคนใหม่นะคะตัวเขาอะหรือถ้าคุณเจอแล้วเนี่ยสองดาบ เขารู้เลยฟ้าว่ามีความรู้สึกได้นะคะก็เลยกลับมาพยายาม นั่นเองเนาะนะคะ พลังงานก็ยังเหมือนเดิมนะคะนะก็ยังเหมือนเดิมก็มีโอกาสที่จะคืนดีปรับความเข้าใจกันเนาะ ในกรณีบางคนเนี่ยยังต้องพยายามเคลียร์กันอยู่เนาะนะคะนะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังโฟกัสสิ่งที่มันล้มลงไปอยู่นะก็พยายามเคลียร์กันอยู่เนาะนะคะ อะไรก็ที่ไม่ดีที่ผ่านมาเหมือนจะเริ่มให้อภัยกัน นะเพราะว่ารู้สึกถึงการยอมของเขาจากคนที่ไม่เคยยอมใครก็รู้สึกว่าเอ้ยเขายอมคุณมากขึ้นนะคะเนาะกลับมาครั้งนี้เหมือนเปลี่ยนตัวเองใหม่ อะไรแบบนั้นนะนะคะเปลี่ยนตัวเองใหม่เพราะว่าตัวคุณไม่ยอมแล้วไงนะคะไม่ยอมให้เขาเข้าใกล้ไม่ยอมแบบโอ้โหดาบใหญ่มากเลยนะคะถ้าเขาจะกลับมาก็จะต้อง transform ตัวเอง Death คือการ rebirth อะนะคะอะไรที่เป็นอะไรเดิมๆเนี่ยเหมือนจะต้องเปลี่ยนแปลงใหม่นะเริ่มใหม่นะคะ เพราะตัวคุณไม่ยอมแล้วอะไรที่คุณปรารถนาอะไรที่เขาต้องการเนี่ยเขาจะต้องทำแบบนั้นอะไรแบบนั้น ซึ่งมันเป็นพลังงาน Temperance การสับเปลี่ยนแล้วนะคะการสับเปลี่ยนแล้ว พลังงานจากเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่ยอมเขาทุกอย่างทำให้เขาทุกอย่าง นะสู้ทุกอย่างในความสัมพันธ์ Temperance มาปุ๊บ เนี่ย ฝั่งนี้เต็มแล้วเติมไม่ได้แล้ว ทีนี้เขาจะเป็นฝ่ายเติม Temperance จะเป็นแบบนั้นนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายกระทำนั่นเองนะคะก็เลยมีโอกาสที่จะคืนดีกันสูงมากๆเลยนะคะนะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร ธาตุไฟนะคะธาตุลมก็มานะคะ คนวันอังคารก็มาคนวันอาทิตย์ก็มาค่ะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวธาตุไฟค่ะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวธาตุไฟคะ Strength Devil สองไม้เท้า 9ถ้วย จากที่ คือจะสมหวัง9ถ้วยนะคะนะสมหวังในความรักครั้งนี้นะ แต่อาจจะต้องรอนะคะเพราะว่าเนี่ยคุณและเขาจะต้องปรับเปลี่ยนจะต้องถ่ายโอนพลังงานนะคะจะต้อง เอาชนะพลังปีศาจ ในตัวเขาหรือตัวคุณนั่นแหละนะคะต่างคนต่างมันเหมือนต้องปรับต้องจูนกันมันมีพลังงานปีศาจอยู่ในตัวทุกคนทุกคนมีพลังงานปีศาจ เนาะนะคะ คือเหมือนเอาชนะพลังงานตรงนั้นสำเร็จแล้วทั้งคู่เนี่ย นะคะ พลังงานปีศาจก็คือพลังงานที่เป็นฝ่ายที่ ไม่น่ารัก นะคะทั้งคู่ต้องปรับต้องจูนกันจนเหนื่อยจนแบบแต่พอทีนี้เอาอยู่ตัวเขาก็ไม่อยากไปไหนอยากอยู่ตรงนี้มันเหมือนเป็น คนที่มาครอบงำกันและกันแล้วอ่ะมันมีส่วนในชีวิตของกันและกันแล้วอ่ะนะคะ มันจะเป็นความรักที่แข็งแกร่งได้นะยิ่งผ่านเรื่องราวอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ แล้วเหมือน คุณเอาชนะ ปีศาจร้ายได้ รู้ไหมว่าต่อไปนะคะเขาจะเป็นคนที่ยอมคุณทุกอย่าง เป็นพื้นที่ทั้งหมดทั้งหัวใจของเขาเลยนะคะเป็นตัวจริงนะคะนี่คือตัวจริงเลยขึ้นมาแบบนั้นนะคะจากที่เขาอาจจะมีคนอื่นเข้ามาในชีวิตมากมายมีตัวเลือกมากมาย นะคะแต่คุณคือตัวจริงนะคะเขาหลงตัวเองนะ จริงๆเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เขาก็หลงตัวเองเนาะนะคะนะมั่นใจตัวเองมั่นหน้ามั่นโหนกตัวเองมาก แต่เหมือนพลังงานสับเปลี่ยนกลายเป็นคุณนั้นเป็นคนที่ ได้ทุกอย่างไปครอบครองได้ทั้งหมดทั้งหัวใจไปครอบครองไพ่ก็อยากแนะนำว่านะคุณและเขาเนี่ยมันจะเป็น ความรักที่มั่นคงนะคะในอนาคตนะคะ นะแล้วคู่นี้อยู่ด้วยกันแล้วมั่งคั่งร่ำรวยด้วยเนาะนะคะ มีโอกาสที่จะสมหวังในความรักครั้งนี้สูงแต่ ปรับจูนนะคะนะปรับจูนหน่อยแต่คุณเอาอยู่ทุกสถานการณ์คุณเอาเขาอยู่คุณเอาได้ด้วยสติด้วยปัญญาของคุณนะคะไพ่ก็บอกว่า ไม่กังวลอะไรเลยนะคะนะ คือมันดีนะคะ พลังของความเมตตาความกรุณา ของคุณนั่นแหละนะคะที่จะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ มาดูแนวโน้มคุณและเขาในอนาคตนะคะคนวันศุกร์ก็มานะ แนวโน้มคุณและเขาในอนาคตนะคะ รักในแบบจินตนาการนะ เพราะคุณและเขาผูกพันกันทางจิตวิญญาณมากๆ ไม่ว่าคุณจะจินตนาการให้มันเป็นแบบไหน เหมือนมันจะส่งผลกระทบต่อความคิดและความรู้สึกของเขามากๆอะนะคะ เขารักคุณ I love you มันจะรักกันแหละนะคะ มันจะบอกรักกัน มันจะรักกัน มันจะรับรู้ความรู้สึกของกันได้ดีนะคะ ฟ้ามองถึงคุณและเขาจะผูกพันกันมากๆเลยในอนาคตนะคะ ลึกซึ้งมากขึ้นนี่เขาก็บอกว่านะ ใครสักคนหนึ่งรู้สึกลึกๆสำหรับคุณมากกว่าที่เขาจะปล่อยไปนะคะ ไม่มีอะไรหยุดคุณได้เส้นทางนั้นชัดเจนถ้าคุณต้องการให้เป็น คุณต้องการให้เป็นแบบไหนอะ เรื่องของใจไม่มีถูกหรือผิดทุกทางเลือกที่คุณเลือกช่วยขยายความเข้าใจในชีวิตรักของคุณนะคะ เนี่ยมันมีความพยายามอยู่เห็นปะนะฉันจะไม่ปล่อยเธอไปไหนหรอกอาจจะทั้งคู่รู้สึกพยายามรักเนี่ย this could be the one อะเขาก็บอกว่าเอ้ยเป็นคนที่ใช่แล้วนะคะ ใช่แล้วโอ้ wedding เห็นปะบอกแล้วว่ามีโอกาสที่จะสมหวังในความรักครั้งนี้สูงมากๆนะคะ สมปรารถนาฝันที่เป็นจริง จากที่พยายามจนเหนื่อยจนล้าจนแบบ นะคะ รอดูเทิร์นนะคะ A year from now ไม่เกิน1ปีนะคะ take action ไม่เกิน1ปีมีการ take action นานเนาะ yes คือ yes this could be the one แล้วก็แต่งงาน นะคะ แล้วก็ I love you connect กันแบบ นะ มีโอกาสสมหวังสูงนะคะ ถ้ารอนะ ถ้าใจเย็นนะ นะคะ เพราะเขาก็อาจจะเป็นแบบคนที่มีอีโก้พยศหน่อยนะคะ นี่ไง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนิสัยส่วนตัวสันดานนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอย่างที่บอกเลยนะคะ แล้วให้คำมั่นสัญญาในอนาคตอีกต่างหาก Wedding Healing นะคะ การเยียวยารักษาเกิดขึ้น ธาตุไฟนะคะ นี่มันเป็นโชคชะตา นี่เป็นคู่ของคุณนั่นแหละนะคะ นะ Jasmine นะคนที่กำหนดมา โอ้โห happy happy ต่อไปชีวิตโชคชะตาของคุณจะดีขึ้นนะเนี่ยต่อให้มีเรื่องวุ่นวายก็ยังมีเหตุการณ์วุ่นวายเข้ามาอยู่แต่ว่าคุณจะมีความสุขนะคะคุณจะมีความสุขมากกว่าฟ้าว่านะคะเรื่องวุ่นวายก็ยังไม่จบไม่สิ้นหรอกทุกคนเป็นทุกคู่นะคะนะอย่าคิดว่าการแต่งงานคือการจบเรื่องราวทุกอย่างนะคะการได้อยู่ด้วยกันการคบกันการคอมมิตเมนต์แต่งงานกันหวังว่าทุกอย่างคงจะจบสิ้นไม่ นะยังต้องเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่เหมือนกัน ทุกอย่างนะคะทุกอย่างเป็นแบบนั้นเองนะคะ ประคับประคองการเป็นแฟนต่อไปประคับประคองการเป็นคู่ นะคะ พูดความรู้สึกของคุณออกไป นะคะ เนี่ย น้ำตาแห่งความสุขและความโศกเศร้าเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดานะคะนะรู้จักเปลี่ยนบรรยากาศ เขาบอกว่าเมื่อเวลาที่คุณเศร้าให้เปลี่ยนบรรยากาศหรือทำให้บรรยากาศมันดี นะคะ ทำให้อากาศบรรยากาศมันดีเปลี่ยนบรรยากาศประมาณนั้นได้หมดเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะพูดความคิดความรู้สึกของตัวเองออกมาด้วยมันจะทำให้ไม่รู้สึกอึดอัด เนาะนะคะ ในความสัมพันธ์นะอย่าเก็บไว้มีอะไรในใจ พูดออกมานะคะ แต่เป็นการพูดที่รักษาน้ำใจของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะเราต้องคิดก่อนแล้วว่าเราจะพิจารณาเราจะพูดกันยังไงคุยกันยังไงนะคะ awakening มีการตื่นรู้มีการตระหนักรู้ตื่นรู้ขึ้น มีการได้รับพรนะคะ มีเรื่องราวดีๆข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะแล้วก็ศักยภาพที่ไม่มีวันสิ้นสุด พลังงานของคุณนั้นค่อนข้างที่จะไม่ตกเลยนะคะนะคุณเหมือนมีผลมีอิทธิพลต่อเขาแบบไม่มีวันสิ้นสุดอะประมาณนั้นถือว่าดีรักษาพลังงานตัวเองนะคะรักษาพลังงานตัวเองแล้วคุณจะได้รับพรจากตรงนี้ก็คือ คุณจะมีผลมีอิทธิพลต่อใจคนรักไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะ พลังงานของคุณจะตกกะไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์วุ่นวายโชคชะตาจะทำให้คุณเจอเรื่องวุ่นวายแค่ไหนคุณจะต้องมีความสุขนะคะเปลี่ยนบรรยากาศให้เร็วเปลี่ยนบรรยากาศให้ได้นะคะ ให้มันดีให้มันรู้สึกดีเสมอ จากรู้สึกว่าเฮ้ยอาการเริ่มไม่ดีแล้วเว้ยบรรยากาศของคุณและเขาเริ่มอึมครึมละเริ่มรู้สึกเฮ้ยเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ปล่อยไปสักพักหนึ่งทะเลาะกันแน่เลยสักพักหนึ่งงอนกันแน่เลยนะคุณจะต้องรู้จักที่จะ adapt พูดอะไรวะ adapt ไม่ใช่เป็นการรู้สึกแบบเฮ้ยตื่นรู้เนาะนะคะเราจะต้องเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เพื่อให้เป็นที่รักตลอดไป โอ้ ได้ข้อคิดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยบอกแล้วอยู่ด้วยกันแล้วมั่งคั่งร่ำรวยเลยนะคะ แล้วก็งดงาม คือมันเจอคู่ ธรรมชาติงดงาม เจอแล้วนะคะ เจอแล้วอย่างที่บอก this could be the one wedding เจอแล้วแหละ แต่ว่ามันมีอะไรที่ปิดหูปิดตาไม่ยอมรับรู้ ไม่อยากเห็นหน้าไม่อยากอะไรกันอยู่นะคะ คือมันเจอกันแล้ว ประตูกับกุญแจอยู่ในมืออยู่ข้างหน้าแล้ว นะคะ อยู่ที่ว่าจะเปิดมันเข้าไปไหม จะได้เข้าไปอยู่ข้างในใจเขาไหม จะได้เข้าไป เขาจะได้เข้ามาอยู่ในใจของคุณไหม มันอยู่ที่ว่าคนทั้งคู่เปิดใจคุยกัน เปิดตานะคะ นะ ให้ได้เห็น บางสิ่งบางอย่างในตัวกันและกัน ฟ้าว่ามันมีเหตุผลการมาเจอกันนะคะ การมาเจอกันของคุณทั้งคู่นะ ฟ้ามีความรู้สึกถึงการเติบโต awakening การตื่นรู้ การตระหนักรู้ การเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ นะ การพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าเพื่อ ยิ่งคุณยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ตามสเต็ปเลยคุณก็จะได้รับพรเกิดขึ้นในชีวิตของคุณตลอดเลยนะคะ เป็นคู่ที่เหมือนให้คืออะไรนะ เวลาที่คุณ ทำตัวน่ารักจักรวาลก็ให้รางวัลน่ะ ประมาณนั้นน่ะ พอเราเลื่อนระดับเป็นจิตวิญญาณขั้นสูง ขั้นสูง ขั้นสูง ขั้นสูงขึ้น จักรวาลก็น่ารักกับคุณเนาะ ให้รางวัล ให้รางวัลตลอดนะคะ ปรารถนาอะไรก็ได้ นั่นเองเนาะนะคะ คุณและเขาจะไม่มีคำว่าขอบเขตอีกแล้ว นี่ขอบเขตอะไรที่มันเป็นตัวกั้นระหว่างคุณและเขามันจะ freedom freedom เป็นอิสระเป็นเสรีหมดทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องรักษาตัวเอง เขาก็บอกว่าเฮ้ยยอมก่อน เสียสละก่อน นี่คือชะตา เสียสละก่อนเพื่อชัยชนะยอมก่อน นะคะ เพื่อให้พลังงานมันสมดุล บางอย่างอาจจะต้องยอม ลดลงมานะ อาจจะเป็นทั้งตัวคุณและเขา มันรู้สึกถึงการยอมในตัวกันและกันได้หมดเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานอยู่เบื้องหลังในความสัมพันธ์นี้นะ เขาก็บอกว่าจงมีความกล้าหาญ จงมองโลกในแง่ดี และจงมีความพยายาม นะคะ ตัวเขาจะยุติธรรมกับคุณแน่ๆนะคะ เขาจะรู้สึกถึงการเป็นผู้นำมากขึ้น รู้สึกอยากเป็นคนที่ดี ต้องทำตัวดีๆ นำดีๆ ประมาณนั้นนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดี เขารู้สึกจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคุณ มันเป็นการที่ ภายในมันตื่นรู้เองเนาะนะคะ มันรู้เองว่าเฮ้ย เราต้องยอมต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้เขานะอะไรแบบนั้นน่ะนะคะตัวคุณก็เหมือนกันพลังงานมันจะสมดุล ถ้าเราเป็นสิ่งที่ดีก่อนยอมก่อนเป็นผู้นำก่อน แล้วทุกอย่างมันจะ ตามมาเองเข้าใจไหมนะคะบางอย่างเราอาจจะต้องเป็นผู้นำก่อน ทำให้เห็นก่อน ยอมก่อนเสียสละก่อน มองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะคะ อะไรที่ ทำดีลงไปแล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะได้กลับมาดีแน่ๆนะแบบนั้นนะนะคะ โอเคนะแนวโน้มในอนาคตของคุณและเขามันก็เป็นอะไรที่ดีนะคะนะการเปลี่ยนแปลงนิสัยส่วนตัวได้เนี่ยก็ถือว่า เขารักคุณมากมายแค่ไหนเนาะนะคะก็จะประมาณนั้นเลยนะรักมากแหละนะคะ I love you รักที่สุดเลยนะคะสุขสว่างในความรักมีความสุขในความรักแล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะบ๊ายบายค่ะ